ครับ
จะไปไหนคะพี่วิน
พาน้องไปร้องไห้ มาหาไอ้ศาสตร์ใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่ก็ไปตามมาข้างในให้
ไม่ต้องนันมาหาพี่วินนั่นแหละ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าพี่ศาสตราเอาผู้หญิงอื่นมาที่นี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ไม่ใช่แฟนพี่วินหรอก
เออคือจริงๆแล้วมันมันมัน
อย่าเถียง นันดูหน้าก็รู้แล้วว่าพี่วินกำลังจะโกหก ดูสิพี่วินทำตาปริบๆอย่างเงี้ยต้องโกหกนันแน่ๆเลย
นั่น พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ นั่นนั่นอย่ามาตะโกนใส่พี่อย่างนี้นะพี่ไม่ใช่ไอ้ศาสตร์นะ
ไม่ต้องมาพูดเลย พอตอนเช้ามาขอนันแต่งงานกลางคืนพาผู้หญิงอื่นมาเที่ยวแล้วจะให้นันเชื่อใจได้ยังไง แล้วพี่วินล่ะเป็นเพื่อนกันภาษาอะไรอ่ะไม่ช่วยพูดแถมยังช่วยกระโปรงติดอีก แย่ที่สุดเลยอ่ะ
เออนั่นครับ คือตอนนี้เนี่ยไอ้ศาสตร์มันไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าพี่เนี่ยปวดฉี่ขอเข้าไปฉี่ก่อนนะ
ไม่
ไอ้ศาสตร์มึงอยู่ไหนมึงมาพาแม่มึงกลับบ้านหน่อยกูปวดฉี่
ผู้หญิงอะไรวะ
น่าสงสารนะ ผู้หญิง น่าเบื่อ
น่าเบื่อมากๆเลยล่ะครับคุณ ผมเนี่ยเพิ่งเจอมากับตัวเลยนะเนี่ย เล่นทำผมเบื่อผู้หญิงไปเลย ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ปากจัดเอาแต่ใจตัวเองแต่ว่าสวยชะมัดเลย
ใช่
<laughs> นี่ถ้าเบื่อชะนีนะหันมาชอบเพื่อนตัวเองก็ได้นะเจ๊ะ โอ้พระเจ้า นี่ หล่อมากเลยค่ะคุณขา โลกใบนี้ยังเหลือคนหล่ออย่างนี้อีกเหรอคะเนี่ยนี่สนใจไหมคะสนใจไปถ่ายแบบโฆษณาโฆษณาสินคงสินค้าไหมคะรับรองว่าดังมากเลยค่ะ
เอาเอานี่แสนเดี๋ยวก็โดนเขาสวนแล้วหรอก
นี่เขาไม่ใจร้ายหรอกใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ ขอบคุณมากนะครับพอดีผมไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้ครับ
โอ้เหรอคะ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันรู้สึกว่าข้างนอกจะสงบแล้ว
โอ้โหนี่ take care นะคะ ดูแลอยู่นะคะ
โชคดีนะคุณ
ดูแลอยู่นะคะ โอ้ยนี่ หล่อหรูเดี๋ยว perfect มากเลยนี่ถ้าเราได้เข้าไปถ่ายแบบกางเกงยีนนะไอ้ยายยายเจซี่ใจร้ายปากร้ายนั่นนะต้องชอบแน่ๆโอ้ยพูดแล้ว
อืม
เปรี้ยวปาก
นี่เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
ก็ทำไมอะเขาหล่ออิจฉาเขาใช่ไหมล่ะอิจฉาเขาใช่ไหมล่ะ
แบ่งไว้ใช้นะลูกเผื่อจำเป็นต้องใช้อะไร
พ่อคะ อุ๋มไม่อยากให้พ่อเอาเงินไปเล่นอีกอะค่ะ
ผมถ้าจะพูดไม่ให้พ่อไปที่บ่อนแล้ว ไม่ต้องพูดหรอกนะลูก
ทำไมล่ะคะพ่อ พ่อก็รู้นี่คะว่ามันไม่ดีอะ คือ พ่อคะ อุ๋มไม่ได้จะสอนพ่อนะคะแต่อุ๋มแค่อยากให้พ่อมีเวลาอยู่บ้านอยู่กับอุ๋มกับหนูดีแล้วก็พี่อรดีด้วยอะค่ะ งานอื่นมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ถึงแม้ว่าเงินมันจะน้อยกว่าแต่เราก็ภูมิใจนะคะพ่อ
มัน มันไม่ใช่พ่อไม่รู้นะอุ๋มเพียงแต่ว่า ไอ้ของแบบนี้จะให้พ่อหักดิบเลิกไปเฉยๆมัน มันไม่ได้หรอกมันต้องมันต้องใช้เวลามันต้องทำใจกันบ้างสิ
งั้นพ่อทำใจไว้เลยนะคะ พออุ๋มเรียนจบเนี่ยอุ๋มจะรีบหางานทำเอาเงินมาเลี้ยงพ่อ พ่อจะได้ไม่ต้องหาเงินด้วยวิธีนี้อีกนะคะพ่อเชื่ออุ๋มนะ
พ่อ พ่อ
<coughs> คุยกันอยู่อะฮะ เนี่ย แกออซอของเงินพ่อแกแล้วใช่ไหม
โอ้โหออซงออซออะไรกันก็ แค่ เข้ามาหาอะไรกินแล้วเจอแต่กุนเชียงก็เลยเบื่อไม่กินแล้ว
ฮะก็ให้มันฟังเพลงอื่นให้กินสิ นางเนี่ยเหมือนแกล้งทำเป็นอยู่แค่เนี้ย
ไปดีกว่าเดี๋ยวเสียเลิกหมดเลยเงินทุนก็เต็มกระเป๋าวันนี้ฉันไม่รวยฉันไม่กลับแล้วจ้าอ่อนจ๋าไปนะ
โชคดีนะจ๊ะ
แต่นี่จริงๆแล้วอ่ะยายเขาก็เคยพูดกับฉันเหมือนกันนะเขาบอกว่าคนที่ชอบเล่นการพนันน่ะถึงแม้ว่าจะหมดตัวก็ยังเล่นการพนันอยู่ดีล่ะ แต่ก็เออดีไปอีกอย่างนึงแหละไม่แน่นะวันหนึ่งนะอาจกลับมาเนี่ยอาจจะรวยอู้ฟู่มีเงินเป็นฟ่อนๆเลยก็ว่าได้
หรือไม่ก็อาจจะกลับมาพร้อมหนี้ทวีคูณก็ได้นะ เงินที่พ่อฉันพกไปเล่นอ่ะ มันเป็นเงินกู้นะหมวย แล้วก็กู้นอกระบบด้วย คิดแล้วก็สยองอ่ะถ้าเกิดเราไปเจอไอ้พวกที่ทวงหนี้แบบโหดๆอ่ะแย่แน่ๆเลยอ่ะ
จริงๆด้วยอ่ะตัดนิ้วอย่างเงี้ย ตัดหูอย่างเงี้ย ทำไงอ่ะ
ลูกค้าก็เรื่องมากจริงๆเลยนี่อยากจะได้ location นอกสตูดิโอเราจะหาสถานที่ที่ไหนถ่ายกันดีล่ะ
ที่ไหนก็ได้ ให้ยายอึ่มเขาเลือกมานะ ขี้เกียจทะเลาะกับผู้หญิงว่ะ
อะไรคุณพระช่วย
ดูดี
เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรคะคุณหนูคะ
ฮะ
หนูขอโทษค่ะ
โอ้ยนิสัยดีจังเลยอะวิ่งมาชนเราแท้ๆเลยแล้วก็มาขอโทษอีก
พี่ขอโทษนะ
นี่ นี่ดูสิคุณน่ะเหยียบเครื่องบินน้องเขาจะพังหมดเลยอะดูสิเป็นไรหรือเปล่าเขาเข่าเขาเจ็บไหมคะ
ไม่เป็นไรนะครับ
หนูดี
หนูดีเป็นอะไรหรือเปล่าคะหนูดีเจ็บหรือเปล่าอ่ะ
ต้องขอโทษแทนน้องด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยยายอุ๋ม
พี่เกียรติจ้า
นี่เราไม่ได้เจอกันมานานกี่ปีแล้วเนี่ย
อืมก็ตั้งแต่พ่อทะเลาะกับป้ากันหาตอนที่แม่ตายอะค่ะ
โอ้ยมันก็หลายปีแล้วนะ เออ อุ๋มยังโกรธแม่พี่อยู่หรือเปล่า ถ้าน้าชาลียังมีชีวิตอยู่เขาคงภาคภูมิใจน่าดูเลยนะ ที่มีลูกสาวขยันแบบอุ๋มเนี่ย น้าอาจเป็นไงบ้าง
พ่อสบายดีค่ะ
แล้วแม่เลี้ยงล่ะ พี่ได้ข่าวมาว่าเขามีลูกติดมาด้วยนี่ เขาดีกับอุ๋มหรือเปล่า พี่พอเดาได้นะ มันคงไม่ต่างอะไรกับนิทานเรื่องเก่าอย่างปลาบู่ทองซินเดอเรลล่าแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงใช่ไหม ไม่ตอบก็ไม่ตอบ ก็เราเนี่ยมาเป็นคนไม่ค่อยมีปากมีเสียงกับผู้ใหญ่อยู่แล้วนี่ อุ๋ม มีอะไรพี่ช่วยไหม
ไม่มีหรอกค่ะ
อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ สตางค์เนี่ยพอใช้หรือเปล่า แล้วยี่เด็กตัวเล็กเมื่อกี้เนี่ยลูกเมียไหนเหรอ เราต้องรับเลี้ยงอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อุ๋มมาเลี้ยงเขาไหว ยังไงเขาก็เป็นน้องของอุ๋มนะคะ
ผมอย่ารับภาระอะไรเกินตัวรู้ไหม และที่สำคัญ ถ้าว่างเมื่อไหร่ไปเยี่ยมแม่พี่บ้าง แล้วถ้าอยู่ที่นี่มันลำบากนะก็ไปอยู่ด้วยกันซะ
ไม่เอาอะค่ะ ป้ากันหาดู
เราเนี่ยยังเป็นเด็กเหมือนเดิมเลยนะฝังใจจริงๆฮะ
เออใช่อุ๋ม ฉันมีเรื่องจะบอกแหละ คือว่าเดี๋ยวฉันจะย้ายบ้านแล้วนะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วจะย้ายไปที่ไหนอะ
ก็ไม่หัวหินก็ชะอำนี่แหละยายเขาเพิ่งบอกฉันเมื่อคืนนี้เอง
อย่างนี้ฉันกับหนูดีก็คิดถึงเธอแย่
จริงหรือเปล่า ดีใจจัง
ที่จริงแล้วเนี่ยนะฉันก็ไม่อยากให้หนูดีโตขึ้นมากับสภาพแวดล้อมแบบนี้แล้วก็เจอแม่เลี้ยงอย่างน้าออนหรอก
อืม
แต่ทำไงได้ล่ะ
<laughs>
แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พ่อเขาก็ยังรักพวกเราดีอยู่ด้วยแหละ
จ้า อุ๊ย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 นี่มันแกล้งหล่น อันนี้เขาเรียกว่าขี้เกียจแล้ว จะไม่เดินแล้วใช่ไหมจะไม่เดินแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ อืมทำไมกลับมาช้าจังเลยอะลูก
รถติดอะค่ะ
ไปข้างในจ้ะ
ไปเร็วหนูดี ไปหนูดีลงแล้ว
ยายอม นี่เลยนะ นี่ไหนเนี่ย
อุ่มจะพาหนูดีไปอาบน้ำค่ะ
หนูดีโตแล้วอาบน้ำเองก็ได้นะลูกนะนะจ๊ะ
อยู่คุยกันก่อนสิจ๊ะหนู
พี่อุ๋ม เสียคะแบบนี้ชอบไหมคะ
เอาแบบนี้ที่หนึ่งเลย
เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบเงียบคนเดียวคงไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใคร